โดยก่อนจะประกอบพิธีกรรมงานบุญ คณะสงฆ์พร้อมด้วยพุทธศาสนิกชน ได้ร่วมกันสวดมนต์บทธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร พร้อมเพรียงกันทุกท่าน สวดด้วยจิตเกษมผ่องใส และเป็นการทบทวนธรรมะบทแรกของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทุกคำที่สวด บุญก็จะเกิดขึ้นกับตัวผู้สวด จากนั้นเป็นพิธีทักษิณานุปทาน แด่บรรพชนตระกูลผ่องสวัสดิ์และหมู่ญาติที่ล่วงลับไปแล้ว งานบุญประจำปีครั้งที่ ยี่สิบ โดยได้รับความเมตตาจากหลวงพ่อทัตตชีโว จุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัย และได้รับความเมตตาจากพระเดชพระคุณ พระเทพปริยัติโสภณ เจ้าคณะจังหวัดกาญจนบุรี เจ้าอาวาสวัดชัยชุมพลชนะสงคราม พระอารามหลวง เป็นประธานฝ่ายสงฆ์ ทั้งนี้อาจารย์สุวณี ศรีโสภา ประธานฝ่ายฆราวาส ได้น้อมถวายพานกระทงดอกไม้ธูปเทียนแพ และพานดอกไม้สักการะ แด่ท่านประธานสงฆ์ ในโอกาสนี้คณะสงฆ์พร้อมด้วยคณะเจ้าภาพ และศรัทธาสาธุชน ได้รวมใจปฏิบัติธรรม กลั่นกายและใจให้สงบผ่องใส ในการเป็นภาชนะรองรับบุญใหญ่ จากการสร้างมหาทานบารมี ถวายมหาสังฆทานแด่คณะสงฆ์หมู่ใหญ่ ตามเสียงเทปนำนั่งของหลวงพ่อธรรมชโย ทั้งนี้กัลยาณมิตรกาญจนา อินไซ ประธานชมรมส่งเสริมศีลธรรมกาญจนบุรี ในนามผู้แทนคณะกรรมการจัดงานบุญประจำปี ครั้งที่ ยี่สิบ ได้กล่าวถึงวัตถุประสงค์ในการจัดงาน พร้อมกันนี้อาจารย์สุวณี ศรีโสภา ก็ได้จุดธูปเทียนหน้ารูปผู้วายชน ในการนี้คณะสงฆ์ได้ประกอบพิธีสวดพระพุทธมนต์ โดยได้รับความเมตตาจากพระเดชพระคุณ พระราชวิสุทธาภรณ์ รองเจ้าคณะจังหวัดกาญจนบุรี เจ้าอาวาสวัดพระแท่นดงรังวรวิหาร ประธานสงฆ์ นำสวดพระพุทธมนต์ ก่อนที่ท่านเจ้าภาพจำนวนสองชุด จะได้ทอดผ้าบังสุกุลแด่คณะสงฆ์ ในส่วนของคณะสงฆ์ก็ได้พิจารณาผ้าบังสุกุล พร้อมกันนี้ท่านเจ้าภาพได้นำกล่าวคำอัญเชิญเทวดา นำกล่าวคำถวายจตุปัจจัยไทยธรรม พิธีกล่าวคำถวายค่ายานพาหนะ พิธีกล่าวคำถวายยารักษาโรค และนำกล่าวคำอธิษฐานจิต เพื่อตั้งเป็นผังสำเร็จ ต่อมาท่านเจ้าภาพได้น้อมถวายไทยธรรมและพวงมาลัยดอกมะลิ แด่พระเดชพระคุณ พระเทพปริยัติโสภณ เจ้าคณะจังหวัดกาญจนบุรี จากนั้นคณะเจ้าภาพชุดที่หนึ่งและสอง ก็ได้น้อมถวายไทยธรรมแด่หลวงพ่อทัตตชีโว ในส่วนคณะเจ้าภาพชุดที่สามได้น้อมนำพวงมาลัยดอกมะลิถวายแด่หลวงพ่อทัตตชีโว พร้อมกันนี้คณะเจ้าภาพก็ได้น้อมถวายเครื่องไทยธรรมแด่คณะสงฆ์สวดพระพุทธมนต์และในโอกาสนี้ท่านเจ้าภาพและศรัทธาสาธุชนได้นำไทยธรรมกล่าวคำอธิษฐานจิตก่อนที่จะได้น้อมถวายแด่คณะสงฆ์สี่ร้อยรูปพร้อมเพรียงกันด้วยใจที่ปิติสุขค่ะ ในการนี้หลวงพ่อทัตตชีโวได้กล่าวขอบคุณคณะสงฆ์ที่เมตตาเดินทางมาเป็นเนื้อนาบุญให้กับญาติโยมในปีนี้สำหรับพิธีทักษิณานุปทานแด่บรรพชนตระกูลผ่องสวัสดิ์และหมู่ญาติที่ล่วงลับไปแล้วและงานบุญประจำปีอันสืบเนื่องจากการปรารภของหลวงพ่อทัตตชีโวให้มีวันรวมคณะญาติและหมู่ญาติผู้ล่วงลับไปแล้วและยังเพื่อความสมานสามัคคีมีความรักในการสั่งสมบุญบารมีโดยทั่วหน้ากันค่ะ
ในงานวันนี้ก็ถือว่าเป็นโอกาสอันดีที่จะเป็นจุดรวมของการปฏิบัติ ได้ได้ทำภารกิจในเรื่องของพระพุทธศาสนานะคะได้สร้างบุญสร้างบารมีแล้วก็เป็นการถือโอกาสที่จะ ส่งบุญไปให้บรรพบุรุษของลูกหลานชาวเมืองกาญนะคะซึ่งใน โอกาสนี้เราก็ได้ทำต่อเนื่องมาเป็นประจำเข้าใจว่า ยี่สิบ ปีแล้วนะคะก็เป็นการรวมญาติโยมในในชาวเมืองกาญนะคะได้มาถือโอกาส ปฏิบัติธรรมแล้วก็บำเพ็ญกุศลนะคะได้ได้สร้างบุญได้ นั่งสมาธิได้ถวายสังฆทานกับหมู่พระสงฆ์นะคะซึ่งก็เป็นเรื่องที่สำคัญมากสำหรับชาวจังหวัดกาญจนบุรีนะคะที่ได้มีแหล่งที่จะเป็นที่รวมบุญในการสานต่อ พระพุทธศาสนาให้สืบต่อไป
ปิติและภาคภูมิใจเป็นอย่างมากนะครับ ที่ได้มีโอกาสมาร่วมทำบุญทักษิณานุปทานให้กับ ทาง บุญประจำปีของจังหวัดกาญจนบุรีที่ศูนย์เยาวชนแห่งนี้นะครับ บุญประจำปีแห่งนี้เนี่ยก็ทำเนื่องด้วยตระกูลผ่องสวัสดิ์ซึ่งเป็นตระกูลใหญ่ที่มีพระเดชพระคุณหลวงพ่อทัตตชีโว เป็นผลผลิตของทางตระกูลนี้ ซึ่งเป็นกำลังสำคัญในการเผยแผ่พระพุทธศาสนาย่ำธรรมเพรีตามมโนปณิธานของพระเดชพระคุณหลวงปู่วัดปากน้ำภาษีเจริญ สร้างความเจริญรุ่งเรืองให้กับพวกเราชาววัดพระธรรมกายและพระพุทธศาสนาไปทั่วโลก ก็ถือว่าเป็นพิธีการที่แสดงถึงความกตัญญูกตเวทิตาต่อบรรพบุรุษบุพการีนะครับ ก็คิดว่าเป็นสิ่งที่สำคัญต่อ คุณธรรมขั้นพื้นฐานที่สำคัญที่สุดของประชาชนคนไทยของพุทธศาสนิกชนทุกๆคน ก็รู้สึกว่าปิติยินดีมากๆนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในวันนี้ก็ยังรู้สึกมีความปลื้มปิติยินดีนะครับ ที่มีพระภิกษุสงฆ์หมู่ใหญ่ถึง สี่ร้อย รูปนะครับ ซึ่งมาเป็นเนื้อนาบุญให้กับท่านสาธุชนทุกๆคน ก็เห็นสาธุชนทุกคนมีศรัทธาที่มีความมั่นคงนะครับ ร่วมทำบุญทักษิณานุประทานในครั้งนี้ ก็คิดว่า บุคคลต่างๆที่มีศรัทธาที่มั่นคง ก็จะช่วยกันเป็นกำลังสำคัญ เปรียบเสมือนพุทธบุตรต้องเป็นหนึ่งเดียวกัน เหมือนดวงตะวันที่มีดวงเดียว ที่ทำให้ศาสนาของเรามั่นคงยั่งยืนถาวรต่อไป